บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิค ทาเย ตัตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกา มสุขลิกายุโน มสุขละ กายุโนโค กาเมสุกามสุ ขัลลิกายุโยโค หิโนคัมโม โป ถุชนิโก อะระณิโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตลิกะ อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อนัตตะ อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ โสโภสัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิ สัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะ ปริเทวะทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะ ละภะติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะ ปัญจุปาทานักขันธา ทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขะสมะ ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภวิภา นันทิระคะสหคตา ตัตตระตัตตรา ภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา วภตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยนะ ตัณหายา อเสสวิราคะนิโรโธ จาโค ปฏินิสสัคโค มุตติอานะละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญ เญยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทาปาทิ อุทาปาทิญาณัง อุทา อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญ ญาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิอิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหินันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิอิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโขปะนิทังทุก ขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะ ปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกิจะสัจฉิกัน สัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิอิทัง ทุกขะนิโรธมะ ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาทิปา อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโขปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อะริยะสัจเจสุ เอวัมปิ เอวันติปะริวัตตัง ทวา ทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิ นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะ พราหมะนิยา ปะชายะ ปะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจะยาสิง ยะโต จักโข เม ภิกขเว อิเมสุจู อิเมสุตูสุ อิเม จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปาริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวะเก โลเก สมาระเก สพรัหมะเก สัสสะมะณะ พราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิ สัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัจจะ ปะนะเม ทัสสนัง อุทะปาทิ อุกุปปาเม วิมุตติ อะยะมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะ มะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมิ อิมัสมิจจะปะนะ เวยยะกะระ นัสสมิง ภัญชมาเน อายัสสมะโต โกณฑัญ ญัสสะ วิระชัง วีระ วีตะมะสัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิจจิ สมุ ทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภะคะวาตา จะภะคะวตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะภิวัตติยัง สมะเน นะวา พราหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมหมุนาวาเกนะจิวา โลกัส สมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหารา ธิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินัง เทวานัง สัทธังสุตวา ปะรินิมมิตะวะสะวัตตี เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตะวะสะวัตตีนัง เท เทวาสัทธังสุตวา พรัหมะกายิกาเทวา สัททะมะนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปะตะเน มิคะทาเย อะนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะภิวัตติยัง สะมะเณนะวา พราหมะเณนะวา เทเวนะ วา มาเรนะวา พรัหมุนาวา เกนะจิวา โลกะมินติ อิติหะเตนะ คะเณนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรัหมะโลกา สัทโธ อัพภุคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโน จะโอทาโร โอภาโส โลเก ปาตุระโหสิ อะติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโก วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญติ อิติ หิทัง อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตเตวะมานัง อะโหสีติ